เมื่อกี้ตะกี้ได้กินอันนั้นน่ะ เอ็ม เค แบบอะไรนะ
เอ็ม เคโก
โก
สุกี้ไอ้ spicy อะเหรอไอ้ต้มยำอะเหรอ
ไม่ ก็ เอ็ม เค นี่แหละอ่ะแล้วทำไมอ่ะ
เอ็ม เค Go ไง แล้วไงอะ
มันแพงแค่นั้นแหละ
จานมันหนักใช่ปะ
แพง
จานหนักแพง เดี๋ยวนะมาถึงในเมืองก็กิน เอ็ม เค
เน
อย่าพิงอย่าพิงเดี๋ยวหล่น
ท
ปากแตกแน่ๆเลยให้เล่นเล่นอ่ะ
ไออะเหรอ
เล่นสเก็ตเป็นปะวะ
เอาไปเกาหลีไม่ได้เล่น
ไม่ใช่เล่นสเก็ตเป็นไอสเก็ตก็เป็น
เล่นอะไรนะรองเท้าสเก็ตเป็น สี่ล้อ
อินเบรดเนี่ย มันก็สี่ล้อหมดไม่ใช่หรอ inline ก็สี่ล้อ
เคยเล่น เนทเลยอดเจอยาย่าเลยอ่ะ
โอ้
เสียดาย
สงสัยอันนี้เขากลัวได้ไปกระโดดเกาะหลังเขา ก็เลยไม่ให้ไป
บ้า ไว้งานหน้า
เฮ้ยเจอกันบ่อยแล้ว
เจอตอนถ่ายไงเจอตอนถ่ายสิบคนไง
เจอกันบ่อยแล้วหลายงานแล้ว
ยาย่า
งานดาราเดลี่อะ ไม่ไม่เจอหลายงานแล้วนะ
จริงเหรอ
ก็ที่เขาที่เขาไปนั่งฟังไง
แต่ว่าไม่เคยได้ถ่ายรูปคู่เฉยๆ
อ๋อเหรอ
ก็ที่เขายังฟังเพลงคิดถึงดังๆไงเออ
ประงานประกาศรางวัลน่ะเจอกันหลายครั้งแล้วแหละแต่ไม่เคยใกล้ชิดกัน
ใกล้ชิดกันเป็นไว้
สนิทกัน
อ๋อ เหรอ
เหรอ หนูว่าสนิทกันเอง
ไม่ไม่เป็นสนิทกับ backdrop ยาย่า
หมดแล้วเดี๋ยวสุดสัปดาห์ไง
เฮ้ยอย่าเพิ่งเขาบอกว่าใครได้ไปเกาหลีอ่ะ
ยังยังเล่นอยู่
ไม่เพิ่งพี่โอเหรอพี่โอ
โอ้ โอ้
นั่นเหรอที่จะได้ไปอ่ะ
โอ้กับนางพลายอะไรนะ
เล่นอยู่เล่นอยู่
โอ้ยพี่โอ
โอ้แล้วก็มีแอ้นางพลายในสายหมอกอะไร
ไป ไปอ้อนเลยไปอ้อนเลย
ที่นางพรายอะนะ
พี่แบบว่าลางานไม่ได้
ที่นางพลายจะทำจมูกสามหยด
ลางานไม่ได้ห้าวันสาม
ชื่ออะไรนางไพสายหมอกอะเหรอ
เออ
ใช่ แฝดฟ้าแต่ฟ้าไม่ได้ไป
ไม่ดูฟ้าตอน
เฮ้ยจะ on air แล้วนะคะ
อะไรคะ
แต่รักเต็มบ้านนะคะ
รักเต็มบ้าน
ตกใจไปเร็วจัง
อาทิตย์หน้า
ห้าวมากเหยียบล้อใส่ เป็นคู่กับเขาคู่กันเหรอหรือว่าคู่กันเขาคู่กัน
คู่กันสิ
กันสิ
ถึงกี่โมงอะ
เหมือนเกาหลีเลยว่าถ่ายตรงเนี้ย
เอารบกวนเขา
เขาหลับด้วยว่ะ
ไม่คะแนนด้วย
หน้าหนาว
เออแล้วแล้วเนทนั่งได้อยู่ไม่ต้องเล่นก็ได้
ไม่ตรงเนี้ยถ่ายไปเหมือนเกาหลีอะนะดูเป็นแบบหน้าหนาวอะ
ให้แม่ถือไปให้แม่ถือ
เออให้แม่ถือเถอะ
คือโทรศัพท์ให้แม่ถือไม่ถือดูนะ แล้วโทรศัพท์ก็ตกซื้อไอโฟนหกแผนการ
ไม่เป็นไร มา ปกมาแล้ว
แผนการของเนส
แม่บอกว่าไม่ได้
ดัดนิสัยไม่ซื้อให้
ต้อง เสียตังค์เอง ฟ้าใสได้ของเล่นกลับบ้านหรือเปล่า ไม่ได้หรอ
ถามฟ้ามาสิได้ไหม
พี่ฟ้าเอาอะไรกลับบ้านอ่ะ
เขาให้มา
ไม่ฟ้าเราไปถ่ายต่อ
เขาให้เลยเขาให้หรือปล้น
ไม่ต้องถามว่าฟ้าไปเอาเบอร์
คือไม่ได้สิบสองรอบ
โอ้ยอะไรอ่ะ
ฟ้าให้น้องเลยน้องขอ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ฟ้า
เฮ้ย
เอานี่ออกก่อน
ความลับ
อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่ไม่เปิดหรอก
แลกกับตุ๊กตาได้ปะ
ได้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 
ไม่ต้องแลกหรอกฟ้าให้เลย
เออฟ้าให้เลย
ไม่เอาไม่เอาแรกไม่เอาแรก
ฟ้าแกงกเหรอ ฟ้าแกงกเหรอ
ให้น้องดิ
แรกขอแรกไม่เอาจะแรก
ฟ้า
โอ้ยไม่เอาหรอก
ฟ้างกอ่ะ
เออ
โอ้ยได้ต้องสองตัว
ตุ๊กตาทำอะไรได้อ่ะ
เอาขอ ขอคนนี้เนี่ยไม่ชอบคนนี้ไม่ใช่หรอให้เธอเปล่า
ชอบหมดแหละ
ของควีน เหมือนบาร์บี้อ่ะ เหมือนกันได้ได้เออตั้งชื่อยัง
มันมีชื่ออยู่แล้วไง
ฮะ อ๋อ
ทำไมเขาเล่นได้วะ
ทรงตัวไง
อ๋อต้องมีห้อยหลามนะ
เฮ้ยนั่นเขาเทพแล้วเนท
ไม่มันต้องขาอย่างนี้
เนนี่มันน่ารักจริง
ใครจะถ่ายคู่บ้างไหมคะ
มีใครถ่ายคู่ไหมคะเข้าเลยค่ะ
คะ มา
ถ่ายเลยไม่ต้องอายค่ะ
มาป้าเอง
มา จ้า
เจอไบร์ทแล้วเจอเนท
นิ่ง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 
<laughs>
ฟ้าหยิบโทรศัพท์เนสมาเลย
จ้า
เอามา
ข้าวเหมือนกันค่ะ
เอามาเลย จะได้บอกว่าแม่ขอเก็บ
เดี๋ยวน้องก็ลืมอีกอ่ะ
แม่ไม่ไว้ใจเนทแค่นั้นแหละ
เอาไว้แค่นี้เฉย
แม่รู้แผนการของเนทแล้ว
ถ่ายเลย ใครนานๆเจอน้องเข้าไปเลยค่ะ
อย่าลืมดูละครด้วยนะคะ นานๆเจอน้องค่ะ
อ่าเชิญค่ะเชิญค่ะ เดี๋ยวรอคิว
ร้านนี้ต้องลอง
หนึ่งสอง มันกดข้างล่างใช่ไหม โอเค เปลี่ยนท่าไหมเปลี่ยนท่าไหม ไหวไหม หนึ่งสองสาม
เอาตั้ง
หนึ่งสอง
ถ่ายให้มามามาถ่ายให้
เอ้า
หนึ่งสองสาม
ตรงนี้เลยค่ะ
เออน่ะ
กล้องนี้ด้วยค่ะ
พร้อมค่ะ ขอบคุณค่ะกล้องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องนี้กล้องนี้ด้วย
ดังแล้วเนี่ยดังแล้วเนี่ย
กดไปเรื่อยๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนแอคหน่อยเร็ว แชะ
ลักษณะว่าเมมเต็มไหม
อ่ะ
เอาเลยเหรอ
อะไรอ่ะ
ไม่มีถ่ายรูปอ่ะ ฟ้ามันชัตเตอร์แบบเร็วมากเลยอะ
เจอแล้วเอาเป็นท่าไหมคะ
ไม่เราไม่บอกให้เขาเปลี่ยนท่ากดเยอะขนาด เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนท่าค่ะเปลี่ยนท่าค่ะอย่างเงี้ยเออ หน่อยเชิญ
เชิญค่ะ
อุ้ยก็หน่อยเอาโฟม
จ้า
ไม่ฟังเลยกดไปโดน
หนึ่งสอง
เปลี่ยนท่าค่ะเปลี่ยนท่าค่ะ
หน่อยทำท่า
เปลี่ยนท่าค่ะ
อันนี้คือแกล้งป้าหรือเปล่าเนี่ย
มาหน่อย
อุ้ยอย่าแซวว่าหน่อยดิ
สงสารป้า
เอ้าทำไมอ่ะ
สารป้าได้ป้า พี่ตุ้มเตรียมผ้าอะไรคะ
แอปแล้วค่ะ
เปลี่ยนท่าค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ
ห้าเจ็ดค่ะห้าเจ็ด
ค่ะ
โอเคค่ะ
ได้แล้ว
ออดิชั่นเอง
ค่ะ
โอเคค่ะ
โอ้เห็นหมดเลยอ่ะ
อัปเปอร์
เฮ้ยมันอยู่โคเรีย
เนี่ยต้นไม้สวยเห็นต้นไม้ไหม
เออเอาต้นไม้สีส้มอ่ะ
ที่ถึงบอกไงทำไมทางนู้นอ่ะถ่ายให้เห็นทางนู้นอ่ะสวย
อันนี้ก็มีอันนี้ก็มี
ฟ้าถ่ายให้เห็นต้นไม้ข้างหลังปะ
ถ่ายเห็น
เออโคเรียโคเรีย
ฟ้าทำไมต้องขย่งด้วยใกล้ขนาดนั้น
มันสูงมันเห็นเหนียง
ทำไมอ่ะ
ลืมกด
ไม่ได้แกล้งเนมไม่ได้แกล้ง
เขาไม่มีแล้วก็ เจอรูปอะไรประหลาดเปล่า
เอาเล่นได้เป็นเล่นได้เป็น
มันมัวไหมนะ
ถูกต้องต้องเอาใหม่ไม่ต้องไม่ต้อง beauty ด้วยนะ เอา normal พอ
เน็ตวิวอยู่แล้ว
ชัตเตอร์ช้าเนาะ
แกเนี่ยเอาให้เห็นรู้
มันมืดไง
มันจะ ประมวลแสงเยอะไง
น่าจะได้แล้วค่ะ
กล้องหน้า
อันนี้ทำตกได้ไม่เป็นไร
ได้
อะไรนะอันนี้ทำตกได้ไม่เป็นไร
ใครพูด
พี่
ที่นี่กูเห็นข้างล่างจริง
สวยไหม
ก็โอเคอ่ะ
สวยไหมอ่ะสวยไหมอ่ะ
อุ๊ยบังแล้ว
ดีกว่า
เต้แขนสั้นเหรอ
จ้า ให้คนขายาว
คนผอม พี่บอลมาแล้ว
เราว่าพี่เต้ไปยืนตรงนี้แล้วถ่ายมุมกดลง
ในขอรูปหนึ่งดิกับเนี่ยหันหน้า
นะ
อ่ะ
มา
อะไรนะ
ถ่ายแล้วเห็นข้างล่าง เนี่ยยืนเก้าอี้อ่ะ
ไป
เดี๋ยวกัน
โอ้ยนางแบบมาก
เอาเอาคนละมุมดิก็เอามุมนี้ดิ
นางแบบมาก
ไอ้นั่นน่ะ
เออเนี่ยเราขึ้นมาแล้วถ่าย ถ่ายกดลงมาหน่อย
ข่าวว่าอี
มันจะเห็น พี่เต้ขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวเนี้ยค่ะ
เออเออเอา เออ เออ
อันยอง
อืม
น้องดำ นำ
เนาะ
เนี่ย
บ๊ายบาย
ไป
โฟกัสเนสหรือโฟกัสข้างหลังอะ
ข้างหลังเนี่ยถ่ายข้างหลังไม่เห็นเนส
ไม่ถ่ายหรอไม่ถ่ายหรอ
พอพอ
แอบมาเว้ย
เต็มตัวละ
แกไม่ว่าแล้วไงอะ
แม่ again again แม่กับลูก
อะไร
แม่ไม่รู้ถ่ายรูปคู่บ้างนะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่มาหนึ่งสองสามแม่มองกล้องหน่อยดินี่
โอ้ เนสสู้ไม่ได้อะ
แม่อะไรอ่ะ
ไม่ตกลงคนทำจมูกแม่
ไม่ รู้แล้วได้ใครมาเนี่ย
เรา
ไม่อยากไหวใช่
ยืนอยู่นี่นะ
ผมก็ยืนเฉยๆอ่ะ
ภาพพี่บอลทีหลังอย่างนี้เลยนะ
แม่ตกใจเองอ่ะ
ไม่แม่ยกมือไหว้ไม่ทันเลย
แม่บอกรู้ออกจากเสา
เสาใหญ่มาก เอาแล้วแอร์ไม่ว่างไปแล้วไง
เนคนที่ว่าไปทำจมูกได้ไปเกาหลีนะ
เขาจะไปทำจมูกบอกว่าไม่ว่า
เพื่อแดงได้เหรอใช่ สามหยดอ่ะจมูกสามหยดอ่ะได้
เสียดายไม่ไปเล่นกันบ้าง
ไม่ได้
เขาจับฉลาก
มาเมื่อกี้วันแล้วเฉียว
ไม่ได้
ขอบคุณค่ะ
เขาขอร้องให้เรากลับเหรอ
ฮะ
เขาขอร้องให้เรากลับเหรอเราสู้ไม่ได้
ใช่
สวยกว่า
เมื่อกี้ดูเราเยอะกว่าเยอะเลยนะ ยืนอ่ะที่ยืนอ่ะที่นั่งอ่ะเต็มหมดเลย
ไม่เขาให้เราเขาให้เรากลับใช่ป่ะ
ส่งไว้นะไปสั่นอ่ะ
ใช่
เราอยู่ดีเราขอขึ้นไปด้วย
คิดก็ไป
เขากลัว
อะไรอ่ะ
เขากลัวเราเยอะกว่า
นี่แปดโมงครึ่ง
ไม่รอ
ผมไม่พวก
อ้าวไม่กินแล้วเหรอ
ไม่เย็นแล้ว
แดง
น้ำเลือด
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พี่อ้อยอะไร
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
แม่นั่งดี
คิดก่อนคิดก่อน
อันยอง
อันเดียวเอาเอาแม่เปิดล็อกแม่เปิดล็อกกุญแจไม่ให้
เฮ้ยเราไปส่งหน้าสิ
ซาลาเฮ
ซาลาเฮโย
ซาลาเฮ
วันอังคารเอ้ยวันพุธเป็นผู้ขายนี่ไง คนนี้ไง ไม่ได้ที่นาคายอ่ะแม่จำไม่ได้หรอก
คนที่เหมือนฟ้าแต่ว่า
เรื่องใหม่เรื่องใหม่เรื่องใหม่
กินกินช่องกิน Channel
ช่องวัน
ช่อง จี เอ็ม เอ็ม วัน
เอช ดี อโลนอโลน
เป็นรับเชิญ
นี่นี่ไม่บอกไม่ไม่ทวิตบอกเหรอ
วันน้องวันศุกร์
สถานที่ไง
อ๋อเหรอ
ไม่บอกอีกทีนึงบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ทุกคนสวัสดีเนส
พี่บอลน้อง
บาย